เอาแล้วเหรอเราจะได้ลิงก์สตาร์ท
ลิงสตาร์ท
ฉันลิงสตาร์ทตั้งนานแล้ว
เออเนี่ย
ผมยังไม่ได้ลิงก์สตาร์ทไงติดเกมอยู่
ติดเกม
ลิงก์สตาร์ทก่อน
เอ้ยลืมปิดไมค์
ไม่ จ้าเอ๋ตัวเอง
โอ้ เล่นของเก่าโอ้ด่านใหม่
โอ้ my god
มีใครไลค์
ไหนนี่กระดิ่ง
กระดิ่งทำอะไรได้
โอ้กระดิ่งสีดำโคตรเฟี้ยว
ก็กระดิ่งก็ meeting ไง
เชี่ย
อันไหนคือกระดิ่งอ๋ออันเนี้ย
อ๋อกระดิ่งจริง
Emergency meeting
ด่านกว้างมากเลยเนี่ย
สำรวจ
เดี๋ยวนะ หาทางไลฟ์ ให้ก่อน
I'm a ghost face
ไม่ได้
to you
เฮ้ยปิดไมค์ทีพวกเธอ
ไลฟ์ไม่ได้
เออไม่กำลังตอนแรกว่าจะไลฟ์ ปกติไลฟ์ Facebook เนี่ยวันนี้มันพังแต่ Windows Update แล้วมันพัง ก็เลยไม่รู้จะให้คุณบอมดูยังไง stream Goose Goose Duck
แล้วไลฟ์ Discord อ่ะดึงเน็ตจัดนะ ตีเลย
แต่ตอนนี้มันไม่ได้ไลฟ์กับอะไรอยู่ละ เดี๋ยวก็ไอ้นี่ไปก่อนแล้ว ไปไหนกันแล้วโอ้โห map โคตรใหญ่ โอ้โหไอ อุโมงค์ด้านซ้ายเนี่ยตายหาอยู่ในนั้นแน่นอน ไม่ อุ้ยเหี้ย โอ้ my god
ขึ้นเลยไม่เห็น
โอ้ตกใจ
เฮ้ยเสียงอะไรดังปังเลย
ไม่เห็นภาพ
ปิดประตู
เออมาแล้ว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 
มันเน็ตน่าจะช้าหน่อย
ไอ้เหี้ย
อ้าวใครอยู่เนี่ย เฮ้ยพวกนายฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยจากตรงนี้มองจากตรงนี้มองเห็นห้องข้างในด้วยพี่ เนี่ยไอ้
ใช่
ภาพเนี่ย
ส่อง
ไอ้เชี่ยแบบไม่ต้องมี bird watcher ก็ได้
อันนี้คือเล่นกันยังเนี่ย
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ปิดไมค์ก่อนก็ได้เดี๋ยวไอ้นั่น
คุยมีคุยกับคุณบอมอยู่คนเดียว
โหคุณว่านก็แอบได้ยิน
เอ้า คุณว่านปิดแต่ไมค์ไม่ปิดหู
ก็แอบฟังคุณบอมอยู่ไง
งั้นฉันปิดไมค์แต่ไลฟ์อย่างเดียวก็ได้
เออ
กดปิดโอเค โอเค โกแม่งตามมาฆ่ากู
อะไร
ไม่นึกว่าคุณว่านจะฆ่า
แน่นี่ แมปน่ากลัวเลยนะ
ไอ้ด้านซ้ายไปคือตายแน่นอนไอ้ tunnel ไอ้ตรงซ้ายล่างอ่ะโคตรแบบโอ้โห
ห้องทดลอง โอ้โห map ไอ้เหี้ย map ใหญ่เอาเรื่องไหมเนี่ย
โอ้โห
เออ ไปนู่นนี่คือแบบ
แค่เห็น map ก็เพลียแล้ว
ตายอยู่ในนั้นนะไม่มีใครเห็นนะ
map ใหญ่เอาเรื่อง
โอ้ my god
เออ เดี๋ยวนะสัตว์อยู่ไหนวะเนี่ยเออนานี่
แต่ดูเดินง่าย
โอ้โหโอ้โหมัน
ไอ้ quest เก็บอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย
เออมันต้องให้แบบมันมีตัวอะไรที่เราต้องเอาอาหารไป โอ้ my goodness ไม่เปิด map เดินไม่ได้อะอย่างเงี้ย
อย่างไกล
บ้าบอ เออไม่เปิด map ไม่เห็นอะ โอ้ my god โอ้โหแล้วมันปิดประตูอีกตายห่าไปพอดี จริง โอ้ my god ไหนวะ มีเวลาน้อยเกินปิดประตูอย่างเงี้ยคือตายหมดอะ ไม่น่ารอดนะ โอ้ my god
อย่างโกงแพ้แล้วมั้งเนี่ย
แล้วมาเจออะไรคุณผ่าไหมเฮ้ยเนี่ยของอยู่เนี่ยแต่แบบหาไม่เจออะ
ไกลเกิน
เออ โหช่วยกันเสร็จละ แต่ว่าหายกันไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วหาย
เชี่ยหลง
เปิดได้แล้วตอนแรกตอนนี้มันปิดอ่ะ
ไปไหนแล้ว เออมันปิดแล้วมันหาของไม่ได้เลย ไปไหนกัน เอ๊ะอ๋อโอ้โหติดโซฟา เยี่ยมแบบเกินใหญ่เกิน อ้าวเอ๊ะ นี่คืออะไร
เออ
ไหนห้องนี้ ยังไง ไปนี่ถ้าถูกแล้วนี่ ไปโน่น อ๋อ ไปยังไงอะห้องนั้นอะ โอ้โห โคตรยากเลยอันคืออะไร ห้องซาวน่า quest เดิมแต่ว่าคือ อยากไกลขึ้น โห quest แบบ
โอ้
อะไร
อะไรอะทำไงอะ
ไกลๆ ไปไกลๆไปไกลๆไปไกล สตอรี่ โอ้โห ตายห่าก่อนนี้
ฮะ
ทำอะไรวะ เกอร์แล้วค่อยขึ้น โอ้โคตรไก่ ไหนอะเนี่ย โอ้ โอ้ my
หลอกไปฆ่าเลยไม่ไปแล้ว พี่แปมวาร์ปได้
กูบอกว่าให้มานี่
อะไรวะ โอเคเฮ้ยหัวใครวะ
อ้าว
เอ้า
What?
เอ้า จนทำ quest เสร็จ โอ้โห
โอ้
เด็กยังไม่ทันได้ลง
วาร์ปมา
เออกำลังมองคิริอยู่ว่าคิริเป็นนะนะบอยแดกฉันลงไปทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ว่าจะลองแดกแล้วไปมาโดน
ลูกพี่เป็นหรอ
โดนคุณว่านแดกก่อน
อ้าว
แล้วทำไมเราแพ้กันอะไรขึ้น
quest เสร็จเนี่ยฉันทำ
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
แบบกว้างมาก
กว้างเกิน แต่แอนนู้นน่ะน่ากลัวไอ้อันแบบอันให้อาหารน่ะ ไก่ชิบหาย ปิดประตูทีมันคือแบบกลัวไม่ทันเลยแบบไม่น่านะ
ไอ้กองหนังสือมันมีตัวอะไรโผล่มาก็ไม่รู้น่ากลัว
ปิกาจู
ปิกาจู
ฉันไม่ได้ดูเลยฉันดูแบบแล้วเดิน
ช้า
ตัวสีเหลืองๆคือปิกาจู
มันโดดข้ามกองหนังสือมา
เมื่อกี้พอจะพาไปสอนเล่นก็ไม่เอาเดี๋ยวคราวนี้กูเป็นเป็ดแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพอกูล่อลงไปเดี๋ยวมึงก็โดนฆ่าตาย เดี๋ยว
ไม่คือแบบไอ้ที่ที่ปาล์มพาไปแบบโคตรมืดอ่ะแบบไอ้เหี้ยเป็นซอกเลย
เปลี่ยว
ไอ้เหี้ยน่ากลัว
โอ้กูเดินวนมา8 รอบแล้วตรงนั้นกูบอกเลยกูเล่นอย่างบ่อยกูว้าไปทั่วแมปอ่ะ
อะไร อ๋อถอดวิญญาณเหรอ
ไม่ได้ถอด
คืออะไร คือแค่
มีประตูวาร์ปอยู่
อ๋อเหรอ
ประตูวาร์ปด้านซ้ายล่าง
อ๋อเหรอเดี๋ยวพาไปดูหน่อยดิ
เออ
ไม่เห็น
เล่นโอ้โหเล่นมาตั้ง8 รอบเดี๋ยวองค์แม่งกลัวอะไรก็ไม่รู้ออกจะหนุก
เอออีดงอี ไอ้หมู
เออ
มันเล่นแล้วมันทำตัวเหมือนแบบเล่นไม่เป็นเหมือนไอตอนนั้นอะเล่นไอแบบเมืองลอนดอนอะกระสั่นกระดิ่งตรงไหนกูแบบ
เล่นไม่เป็นเออ
ไปลองอีกรอบ
Why the fuck
ฉันได้โลนี้ในแมปนี้อย่างนั้นเหรอ
นี่
เฮ้ยแกท้าทายฉันมากไปแล้วนะ
เดี๋ยวออกมานี่สิเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวรอฉัน
ไหน
ไปดูของดี
ไปด้วย
ดูของดี
เอาหมุน กระตุกกระตุกกระตุก